สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะ ถ่ายบรรยากาศบ้านสวนนะครับยามเย็น นะครับบ้านสวนสันกำแพง เป็น บ้านสวนนัดน็อตนะครับ อันนี้ก็เป็น <laughs> พระเอกในคลิปนี้ ครับ มี เพื่อนมาเยี่ยมเยียน <laughs> หน้าบ้าน บรรยากาศยามเย็นบ้านในสวน ร่มรื่นโดยต้นไม้ ครับ ที่บ้านเป็นคนชอบต้นไม้ครับ ก็เลยปลูก ก็เลย เยอะร่มรื่นทั้งไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ยืนต้น แล้วก็ไม้ที่ ออกเอง อันนี้ก็จะเป็นไม้สักทองนะครับที่ออกเอง แต่จะ โต ไวมาก อายุก็ประมาณสิบกว่าปีครับ ขนาดหนึ่งคนโอบ ถ้า ออกเองนี่มันจะโตไวกว่าที่เราปลูกนะครับต้นไม้สักทอง ครับส่วนนี้ก็จะเป็น ดอกเข็ม ดอกสีเหลืองนะครับงามๆ ต้นหม่อนหรือต้นเมมเบอรี่ครับ กำลัง แตกยอดใหม่ ส่วนนี้ก็จะเป็น โรงเพาะเลี้ยงแคนตัสนะครับ การเลี้ยงแคนตัสจะทำให้เป็นคนใจเย็นนะครับ มีสมาธิ จะง่ายในการดูแลรักษาครับ เพราะว่า อาทิตย์สองอาทิตย์ถึงจะรดน้ำหนึ่งครั้งนะครับ ก็ประมาณนั้น แต่จะโตช้ามาก นี่ก็จะเป็นส่วน มะม่วงโชคอนันต์นะครับ ตัดแต่งกิ่ง มันต่ำลงนะครับ มีประมาณ สองสาม ต้น ที่กำลัง ตัดเสร็จนะครับ ก็ทยอยตัดแต่งกิ่งไปนะครับ เพราะว่าจะมีเวลาทำสวนแค่ เสาร์อาทิตย์นะครับ วันธรรมดาก็ ยังต้องไป ทำงานราชการอยู่ ครับ บรรยากาศบ้านสวนยามเย็นนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นนี้ก็ ติดตามคลิปได้นะครับ จะนำเสนอ ให้ชม ต่อๆไปครับ มีความคิดเห็นก็ น้อมรับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ